เฮ้ยโยสวัสดีทุกคน แล้ววันนี้เราก็กำลังจะออกทริปอีกแล้วนะครับผม อาทิตย์นี้เรา จะไปเพชรบุรีเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครแต่ระยะทางอีกประมาณสัก 60-70 โลเราก็จะไปถึงแล้ว คือรอบนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปที่ งานเขาวังทุกคนรู้จักปะ ไอ งานประจำปีของเขาอะเนาะ ที่จะจัดประมาณ 10 วันถึงวันที่ 2 นี่แหละ เท่าที่จำได้ เราก็เลยอยากไปดูก่อนว่าข้างบนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ามันสวยมาก แล้วก็จะไปดูพลุด้วยนะครับผม ไม่เคยไปเลยน่าจะครั้งแรก แล้วเดี๋ยวช่วงกลางวันเราก็จะหาที่เที่ยวในเพชรบุรีก่อน ถ้า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้อากาศดีมากทุกคนไม่มีแดดเลย มันเหมือนมันครึ้มฝนอะแต่ว่าฝนไม่ตกนะ ตอนนี้เราก็แวะอเมซอน กินกาแฟอยู่นะครับ นี่แก้วนี้คือแก้วที่เราแบบว่าพกพาตลอดเลย เพราะว่ามันเก็บความเย็นได้แบบดีมากเลย ชอบมาก ของอะไรอ่ะเขาเรียกว่า Type So เหรอ ดีมาก คือบางทีเรากินกาแฟนะแล้วเราเก็บไว้ทั้งวันอ่ะ มันก็ยังไม่ละลายอ่ะ เราสามารถกินกาแฟได้ทั้งวันเลย เพราะว่าปกติเราอ่ะจะกินกาแฟแค่วันละแก้วใช่ไหมเราควบคุมอ่ะไม่ให้มันมากกว่า1แก้ว เราก็เลยรู้สึกว่าการมีอันเนี้ยมันสามารถกินได้ทั้งวัน คือตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับสายเดินทางเนาะ พกพามาตลอดติดตัวตลอด เดี๋ยวเราไปเพชรบุรีกันดีกว่า นี้นะครับน็อตก็มากับ คันเดิมนะครับผม Toyota Hilux Vigo นะครับผมเพื่อนคู่ใจจริงๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือแรงดีมากๆนะครับผม คือไม่ว่าจะแบบขึ้นเขาลงห้วยนี้ได้หมดเลยเนาะ คือ น้องยังอึดอยู่แม้ว่าใช้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ ยังแบบ สภาพดีมากๆเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเพชรบุรีกันเลยครับผม เพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแล้วก็อาหารอร่อยด้วย มีที่หนึ่งที่ผมอยากไปก็คือแถวเขื่อนแก่งกระจานใช่ปะมันก็จะมีหมู่บ้านชนเผ่ากะเหรี่ยงอ่ะ เคยเห็นในรีวิวแล้วแบบน่าไปมากเลยอ่ะแต่ว่าทริปนี้มีเวลาแค่วันเดียวก็ไม่น่าจะไปทันเนาะเดี๋ยวไว้เอาทริปหน้าเราก็จะไปที่นั่นด้วยคือมันสวยมากที่ชื่อว่า หมู่บ้าน ป่าโป่ง บ้านกลอยอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนและตอนนี้เราก็ มาถึงวัดเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับผม ทุกคนดูถ้าเกิดเรามาตรงนี้นะ เราก็จะเห็นเป็นรู เหมือนเป็นโพรงอะเนาะตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็ต่อกันเนาะ สวยเหมือนกันนะเป็นช่องแบบนี้เลยอะ จะบอกว่าเป็นวัดที่แบบ อยู่ในถ้ำเลยอะทุกคน นี่ เห็นไหม เป็นถ้ำแบบธรรมชาติเลยที่เขาไม่ได้ทำขึ้นโอ้สูงมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะ เป็นทางขึ้นวัดนะครับผมแต่เราเดินบันไดตรงนี้ขึ้นไปดูว่าด้านในจะมีอะไรอยู่บ้างนะครับผม วัดเขาย้อยนะครับผมเป็น พระพุทธไสยาสน์พระพุทธบาทจำลองพระเจ้าอู่ทองเขาเขียนอยู่ด้านนอกนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศคนเบาๆนะครับผมวันอังคารนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูทางขึ้นก็จะมีพญานาคด้วย <laughs> รอต้อนรับเราอยู่นะครับผม โอ้อลังการมากเลยขึ้นมาข้างบนได้ไหมเนี่ย ไปเราไปดูข้างบนกันดีกว่านะ เขาเขียนแบบนี้ด้วยนะว่าการดูแลรถแล้วก็ไล่ลิงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าทางวัดเขาได้ให้ค่าตอบแทนกับผู้เฝ้าแล้ว แล้วตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนกันแล้วนะทุกคน ก็ข้างบนนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มีทางเข้าเนาะ ด้านข้างก็จะมีเป็นระฆังแบบนี้นะครับผม ก็ลานโล่งๆ เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านในว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตรงนี้ว่าเขาให้เอารองเท้าเข้าไปไว้ในกรงนี้ ว่ามันกรงลิงเลย เดี๋ยวนะเขาทำยังไงกัน ยกขึ้นแบบนี้ เนาะ แล้วก็เอารองเท้าใส่เข้าไป อ่ะลองดูสิ นี่แบบนี้นะครับผม กันลิงขโมยนะเพราะว่าที่นี่มีลิงด้วยนะทุกคนกำลังขึ้นข้างบนแล้วนะครับผม อ๋อด้านในเป็นพระพุทธไสยาสน์ก็คือเป็นพระนอนนะครับ แบบนี้นะทุกคน แล้วก็ นี่พระปางพญานาค ตรงนี้ก็จะมีจุดทำบุญ ICMC ทำบุญธูปเทียนเนาะ
สวยไหม
นี่ก็คือด้านในถ้ำทุกคน อ๋อมีทางลงไปถ้ำพระเจ้าอู่ทอง เดี๋ยวลองลงไปดู มันก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับผม มีพระพุทธรูปเยอะมาก ดูดิ ดูข้างในเนาะเขาก็จะมีไฟสีม่วง ถ้ำจริงนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท จำลองนะครับ นี่เป็นเหมือนเมื่อเช้าเลยชัดเจ๋ว ชัดขนาดนี้เลยเหรอ มุมตรงนี้สวยมากทุกคน ว้าว ดูดิ โอ้ น่ากลัวมาก มีตัวอะไรอ่ะงู <laughs> ตกใจเลย มีงูอยู่ด้วย ตรงนี้ยังขึ้นได้นะทุกคน ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า ขึ้นมาตรงนี้ก็สุดแล้วทุกคนนิดหน่อย ก็มีระฆังตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีทางไปแล้ว เมื่อกี้ที่เราดูอินเทอร์เน็ตนะ เข้ามาด้านในจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะทุกคน แบบไม่มีสักขีดเลยอะ แต่ทั้งที่ที่นี่ก็อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนะ แต่ก็ ไม่มีอินเทอร์เน็ต น่าจะแบบพอเป็นในถ้ำด้วยแหละ มันอับสัญญาณ แนะนำนะทุกคนที่นี่คือ สวยเป็นถ้ำที่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับผม แล้วก็ มันเป็น วัดที่อยู่ในถ้ำด้วย ต้องบอกว่าก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดินไม่เหนื่อยด้วย จอดรถปุ๊บเดินขึ้นมานิดหน่อยก็ถึงด้านในตัววัดเลยนะครับผม แล้วอีกอย่างที่นี่เข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าจอดรถ ไม่มีค่าไล่ลิงอะไรเลยเนาะ ก็มีแต่ทำบุญอะไรเงี้ย จ่ายแค่ค่าทำบุญ ถ้าใครอยากทำก็ทำ ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับผม แล้วแต่ตามความศรัทธาของตัวเองเลยนะครับผม เราไปที่ต่อไปกันดีกว่า